ท่ายกก้นแบบคล้องยางยืด นอนหงายชันเข่าขึ้น คล้องยางยืดไว้ที่ต้นขาบริเวณเหนือเข่าทั้งสองข้าง กางขาเล็กน้อยตั้งกับยางยืด แล้วยกก้นขึ้น เกร็งค้างไว้นับ1 ถึง 10 แล้วค่อยๆวางลง ทำซ้ำ10 ครั้ง โดยตอนที่ทำห้ามมีอาการปวด ท่านี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเข่าชิดครับ ท่ายืนย่อตัวแบบคล้องยางยืด ยืนตรง คล้องยางยืดเอาไว้ที่ต้นขาเหนือเข่าทั้งสองข้าง กางขาเล็กน้อยตั้งกับยางยืด แล้วค่อยๆย่อตัวลง โดยที่ไม่ให้เข่าเลยออกนอกปลายเท้า ย่อแล้วยืดขึ้น ทำซ้ำเช่นนี้10 ครั้ง ตอนที่ทำห้ามมีอาการปวด ท่านี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเข่าชิดครับ ท่ากางขาต้านยางยืด นอนตะแคง คล้องยางยืดไว้ที่ต้นขาทั้งสองข้าง กางขาขึ้น ค้างไว้นับ1 ถึง 10 แล้วค่อยๆวางลง ทำข้างละ10 ครั้ง โดยทำทั้งสองข้าง ขณะทำห้ามมีอาการปวด ท่านี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเข่าชิดครับ